เสียงเครื่องนิ่มๆเพราะๆนี่ค่ะเดี๋ยวเรามาตามกันเลยค่ะว่าคลาสสิกแบบนี้ เป็นยังไง สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช.ด่านช้างกรุ๊ปนะคะตัวจริงที่นี่ที่เดียวและเบื้องหน้าของเราฟ้าใสและสดสวยขนาดนี้หกหกหนึ่งศูนย์นะคะคันหน้าคาราโลด้วย เดี๋ยวมาเจอกันนะคะว่าสเปคเขาคือยังไงหล่อขนาดนี้ สวัสดีอีกครั้งค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช.ด่านช้างกรุ๊ปนะคะตัวจริงที่นี่ที่เดียวและเบื้องหลังนะคะหกหกหนึ่งศูนย์คันนี้นะคะต้องขอบคุณลูกค้านะคะจากชัยภูมิอย่างแรกเลยนะคะยังไงต้องขอบคุณลูกค้ามากๆนะคะที่ ที่เลือกเรานะคะและไว้ใจเรานะคะสั่งจองนะคะหกหกหนึ่งศูนย์ คลาสสิกนะคะ คันหน้าคาราโล ปั๊ม เอช ไอ ดี โต สี่สูบนะคะนี่เสื้อลาย หัวชิดเตี้ยด้วยและเป็น เกียร์กลางซึ่งเป็น เอฟ บี ด้วยนะคะ เป็นไงเป็น rare item เป็นคลาสสิกเพราะอะไรจากเห็นจากเปิดตัวมานะคะสีฟ้าสดใสนี่คือสีเดิมๆของเขานะคะเป็นรถตามสภาพนะคะที่มาจากนอกเราก็คือมีเก็บรั่วซึมให้นะคะแล้วก็เช็คระบบให้ลอง ลองสองเพลาให้นะคะเกียร์เข้าได้ปกตินะคะหางยกได้ปกติค่ะหน้าคาราโลแปดน็อตหนึ่งศูนย์ของเรายางเป็นยางเดิมๆคันนี้เป็นยางเรเดียนด้วยนะคะไซส์อะไรเนี่ย สิบหกจุดเก้าสามสี่ นะคะด้านหลังส่วนด้านหน้าเป็น เป็นอะไรเป็นอะไร รู้สึกจะเป็น สิบสองจุดสี่ อ๋อ สิบสองจุดสี่ ยี่สิบสี่ นะคะที่เป็นเรเดียนนะ แน่นอนอ่ะอย่างแท่นแบตแบบนี้ก็คือลูกค้าสั่งเพิ่มเติมก็คือเดินไฟทั้งคันนะคะพร้อมแท่นแบตพร้อมแบตเตอรี่นะคะและก็เป็นเวทของพวกเราของช.ด่านช้างนะคะที่ลูกค้ามีเพิ่มเติมไป สักเป็นสีฟ้าด้วยตัวหนังสือสีขาวหลังคาอันนี้คันนี้ไม่มีหลังคามานะคะลูกค้าก็เลยบอกจัดเพิ่มไปเลยค่ะเป็นหลังคาไฟเบอร์ไปนะคะ ไปดูด้านหลังกันนิดนึงก่อนที่จะเข้าไปด้านหน้าแน่นอนว่ามีผานพวนนะคะเป็นไม่ขอโทษค่ะผานบุกเบิกนะคะเป็นสี่ใบนะและเป็นใบแพ้ด้วยนะคะอันนี้แพ้ยังไงตรงมาดูที่ช.ด่านช้างนะคะเราไม่ได้ซูมเข้าไปนิดนึงนะคันนี้ดูใกล้ๆจะไม่มี กระบอกช่วยยกนะคะ ที่เขามาอ่า ไปนิดนึงนิดนึงไกลๆไกลๆด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งนะคะก่อนที่จะมาจบอยู่ด้านหน้าและมาลองรถกันให้ดูนะคะเบาะเขายังเป็นเบาะเดิมๆอยู่ด้วยนะคะ สีนี่คือสีเดิมสติกเกอร์เดิมก็คือมีเก็บรั่วซึมอย่างที่เรียนไปเป็นคลาสสิกนะคะไม่ได้รื้อมาทุกน็อตนะคะ แต่มาชมกันนะคะว่าคลาสสิกยังไง จัดชุดใบมีดไปอีกหนึ่งชุดนะคะพร้อมกระจังหน้ายังไงต้องขอบคุณลูกค้ามากๆนะคะเดี๋ยวเรามาตามกันเลยค่ะว่าคลาสสิกแบบนี้ เป็นยังไงตามกันเลยค่ะ เสียงเครื่องนิ่มๆเพราะๆนี่คือเครื่องเดิมๆนะคะ ยกผ่านโชว์สเต็ป ยกผ่านต่อลูกอ๋อด้านหลังก่อนเลยเหรอ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวโชว์โชว์สักสามรอบให้พี่หน่อย เอาทีละส่วนเอาทีละส่วนอ่ะอันนี้ก่อนโอเค ห่างยกได้นะคะปกตินะ คือทำสองคลิปส่งให้ลูกค้าด้วยแล้วก็ใน YouTube ด้วยนะคะ อ่าพี่ขอดูวิดีโอหน่อยจ้า สักครู่นะคะเราเห็นกันไหม แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขออีกรอบขออีกรอบพี่มองไม่เห็น เดี๋ยวนะคะเรายังมองไม่เห็นกันเลย โอเค เลิศมาก ดูใบขอดูใบใบผ่านนิดนึง ขึ้นลงใช้ไลนะคะ อ่ะไฟมา ไฟไฟ นี่อ่ะเราไปดูด้านนี้กันบ้าง ไฟพร้อมก่อนจะสตาร์ท เดี๋ยวโชว์สองเพลาสักนิด นี่นะคะไฟส่งผ่าน ไฟเดิมของเขาแล้วพร้อมไฟส่งผ่านนะครับ ตอนนี้มันสว่างมากถ้าในกล้องนะคะก็จะดูไม่ค่อยชัดชัดเจนยังไงต้องมาดูที่ชอด่านช้างนะคะ ยกสองเพลาให้พี่ดูหน่อยได้ไหม ไม่ จัดมาเลยครับ เดี๋ยวนะคะขออนุญาตเนื่องจากมีสองกล้องอาจจะคุกคังนิดนึง สดจริงอะไรจริงนี่กดได้ไม่กดได้เขาก็จะลองให้ดูนะคะ นี่ ลายก็จะหมุนเป็นอิสระอย่างนี้จ้า โอเค เราคร่าวๆกันนะคะ ไป ถอยหลังให้ดูกันเชิบเชิบ นิ่มๆ ไถมาเงินเข้าไถออกก็กอบโกยเงินทองนะคะร่ำรวยเฮงๆนะคะต้องขอบคุณลูกค้าจากชัยภูมิมากๆนะคะ เงียบเพราะว่าหล่อแบบไม่มีคำบรรยาย นี่คือสีเดิมของเขานะคะ เป็นสีต้องเรียกว่าคลาสสิกเลยเดิมๆจากนอกนะคะ ก็คือเรามีการเก็บล้างทำความสะอาดเก็บรั่วซึมให้ลองระบบให้นะคะ สั่งเพิ่มเติมก็จะทำตามเพิ่มเติมอย่างที่เห็นกันไป ว้าว เพราะฉะนั้นก็รีรันกันได้นะคะ เจอกันได้นะคะ และไอเทมแบบนี้เข้มๆตัวจริงที่นี่ทีเดียว ชอดันชางกรุ๊ปค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ แบบคลาสสิกนะคะ หกหกหนึ่งศูนย์ ปั๊ม เอ ไอ ดี โท เกียร์กลางคาน่าคาไลโลและไอเทมจริงๆ และคันนี้ก็มีเจ้าของแล้วนะคะ เขาไปอยู่ชัยภูมิยังไง เอฟ ซี ทางนู้นหรือลูกค้าที่ผ่านไปผ่านมาเห็นคันนี้ก็ทักทายกันด้วยนะคะ ส่วนพวกเรานะคะ ทักทายพวกเรามาได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง TikTok นะคะ ไอ จี แล้วก็ Facebook นะคะ ขายรถไถขีดชอดันช้างกรุ๊ปส่วนอะไรเรามีเพจอะไรด้วยนะคะใต้ของใต้คำอธิบายจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะ เราเปิดนะคะจันทร์ถึงเสาร์นะแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นหยุดทุกวันอาทิตย์เท่านั้นเอง ยังไงก็ถ้าท่านใดนะคะ ที่ยังไม่ได้กด subscribe หรือยังไม่ได้กดกระดิ่งนะคะ หรือยังไม่ได้กดติดตามฝากติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปจากชอดันช้างกรุ๊ปลูกค้าถามมาจังเลยว่าเฮ้ยจะสอบถามยังไงว่ารถ และไอเทมแบบนี้ยังมีอีกไหมเราทักเข้าไปใน Facebook ได้นะคะ จะเป็นอะไรที่อัปเดตที่เร็วที่สุดก็คือขายรถไถขีดชอดันช้างกรุ๊ปนะคะ ส่วนอะไรนะ ถ้าไม่เห็นใน Facebook นะคะ โทรเข้ามาได้ที่นะคะ ศูนย์ เก้า สอง หก หก สี่ สี่ เก้า หก สี่ ส่วนฝ่ายรถไถนะคะก็ ศูนย์ เก้า สอง ไม่ใช่ หก หก สี่ สี่ เก้า หก สี่ สี่ ศูนย์ หก สาม เก้า สอง หก สี่ หนึ่ง ห้า หก นะคะยังไงก็โทรกันมาได้นะคะ ถ้าเราไม่ได้รับยังไงก็จะโทรกลับนะจันทร์ถึงเสาร์นะ เจอกัน ฝากด้วยนะคะ ตัวจริงที่นี่ที่เดียว ชอดันช้างกรุ๊ปค่ะ วันนี้ก็ สวัสดีนะคะ